มาจ้า มื้อนี้ 12 สิงหา วันแม่ แม่ใหญ่ค่ายเพิ่นว่าอยากกินลาบเป็ด เฮาก็มาเฮ็ดลาบเป็ด เฮาก็เอาซื้อเป็ดบดมา เป็ดที่บดแล้วเรียบร้อยนะคะ เหมาะกับคนขี้คร้านอย่างเฮาเนาะ บ่ต้องสับจ้ะ เฮาก็เอาเนื้อเป็ดมารวนให้สุกก่อนนะ แล้วก็รวนไป คนไป ให้มันสุก พอรวนเนื้อเป็ดเสร็จแล้ว เราก็มาต้มเครื่องในนะจ๊ะ ก็จะมีตับ มีกึ๋นนะ มีหัวใจนะ อันมักอิหยังก็เอามาต้ม เอามาใส่เนาะ ไผมักอิหยังก็ใส่อันนั้นนะจ๊ะ นี่ต้มเครื่องใน ตอนนี้เป็ดเฮานะคะ ก็สุกแล้วค่ะ รวนไปรวนมา รวนไปรวนมาก็สุกแล้วจ้า แล้วคราวนี้ก็ปิดไฟพักไว้ก่อนนะจ๊ะ แล้วคราวนี้เราก็มาเบิ่ง ต้มเครื่องในจ้า นี่เครื่องในที่เราต้มนี่นะจ๊ะ เป็นกึ๋น เป็นตับ เป็นหัวใจนะคะ อันนี้ก็สุกแล้ว เดี๋ยวเราจะตักเอาไว้ให้เย็นนะคะ พอเย็นแล้วเราก็จะได้หั่นเนาะ มาจ้า เราก็จะมาคนลาบเป็ดกันนะ นี่ไง เป็ดที่เรารวนไว้นะคะ สุกแล้วนะ เครื่องในหั่นเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ก็มีผงนัวนะ ข้าวคั่ว บักนาว น้ำปลา ผักชีนะ มา เราก็มาคั่วลาบกัน นี่นะ เป็ดรวนแล้ว ใส่เครื่องในเลยจ้า ที่หั่นไว้ ใส่ลงไปนะ มีหยังก็ใส่ ใส่เข้าไปจ้า บักพริกจ้า บักพริก มักเผ็ดก็ใส่หลายๆ มักบ่เผ็ดก็ใส่น้อยๆ นะจ๊ะ อันที่ลืมบ่ได้เลยจ้า แป้งนัว ผงนัวเด้อจ้าเด้อ ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลายจ้า ข้าวคั่วจ้า ข้าวคั่วนะจ๊ะ 2 ช้อน บ่มีมาตรฐานตายโตนะจ๊ะ ใส่เข้าไป น้ำปลาจ้า น้ำปลาใส่เข้าไปจ้า บีบบักนาวจ้า บีบบักนาวลงไปด้วยจ้าเด้อ บักนาว จ้า โคเลจ้า ไปโคเลไป นี่จ้ะ ลาบเป็ดของเฮานะจ๊ะ โคเลไปจ้า ให้เข้ากันนะจ๊ะ ให้นัวเข้ากันนะจ๊ะ เสร็จแล้วนะจ๊ะ สุดท้าย หอมผักชีจ้า สะระแหน่จ้า โรยค่ะ แล้วก็คนจ้า เป็นไงจ๊ะ สีสันบ่จ๊ะ ลาบเป็ดวันแม่ของเฮามื้อนี้จ้า โอเคค่ะ มาจ้า ลาบเป็ดยั่วๆ จ้า